มื้อนี้ผมอาจารย์คมนะครับ บ่ได้มาบอกคลิป อิหยังดอก <laughs> แต่ว่า มา นั่งกิน ขั่วแมงคามครับพี่น้อง ขั่วแมงคาม มาได้ใส่เบ็ดอยู่หน้าครับก็เลยเก็บเอาอยู่ต้นแจครับพี่น้อง ครับแมงคาม ช่วงนี้แมงคามหลายครับ แต่ว่าเราต้องมาหายามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับต้องมาหายามมื้อเช้า เพราะว่าถ้าฮ้อนมามันก็สิลงดินคือเก่า แมงคาม หรือว่า ด้วงกว่างพะนะคุณว่า ครับ ได้ยินแต่ว่าเขาเจ้าเลี้ยง แต่ว่าเขาไปเบิ่งกะโอ้มันจะเลี้ยงยากโพด3 เดือนเขาจะเป็นด้วงไหม ว่าท่านกินดอกผมว่า แต่ว่าเขากะหากินอยู่หนามันมีครับ ก็เฮ้ย ไปปิดกล้องกูลงห้าเนี่ย ไว้นะ ไว้นะลูก ขึ้นมา ขึ้นมา นี่ มาทางนี้ ครับ เป็ดตัว บ่ไปใส่บอกหานี่ วัน เอ้ยกินแมงคำ ครับยังน้อยก็สิเหมือนเราได้พี่น้องแมงคำครับเนื้อสิเหมือนแล้ว ก็ไปกินกิ๊บปมหน่อยที่นี่ กิ๊บปมจะไหลครับ ไม่ นี่ กิ๊บปม เข้าไปขุดเอาอยู่น้ำหน้าเหียครับที่เพิ่นมดดำครับ ผักกระแยงเต็มแล้วที่นี่กะเห็นขวยขุดเอา ตัวเถิกขุด3-4 บาทก็ฮอดครับแต่ว่าตัวแม่จากเลิกแน่จังหน่อย ผมมากินที่ป้อม แต่ขุดบ่ไหวดอก เป็นหอบตายพอดีครับที่ว่าสิได้มาขัวมา แก้ว จ้างนิดหน่อยไปขุดให้ครับ แต่ว่าแมงคามมื้อนี้ผม ไปเก็บเอาอยู่ต้นเดียวนะครับ ต้นแก่ พอดีไปใส่เบ็ดก็ได้หลายเติบอยู่ครับ มื้อเช้าอะไรจังสิพยายามมันเบ็ดก็ได้ บ่กล้าไปยามคืน บ่ได้ย้านผีหลอกดอก แต่ว่า คิดย้านงูครับพี่น้องครับ งูทำทางหลาย มันเคยไล่ผมหรอกผมถิ่มตะเกียงนึงเนี่ยสมัยเป็นบ่าว ถิ่มตะเกียงเจ้าพายุแลนหนีมาหั่น เห็นเขาเจ้าอยู่กับงูกะเขาเจ้าบ่ย้านงูก็งึดเนาะ ผมนี่ย้านงูครับบ่ถึงงูน่ะ ขนาดงูป่าตกใจเนาะ หว่านแห จับถึงงูป่าห้วย วัน คือแหทันทีครับบ่กล้างุ้มต่อครับ พี่น้องครับเว้าถึง แมงคามเหรอครับหรือว่าขุดจีคามนี่ครับพี่น้องหรือด้วงกว่าง อันนี้เฮามาทอดเด้อครับเด้อ ทอดแล้วมันจะ เฮ็ดให้เฮายำเขามันได้ครับแต่ว่าถ้าเฮาคั่วมันจะหยาบนะครับ มันคั่วมันสิหยาบ นั่งลงดีนั่งลงดี ยำเขาได้ถ้าเฮาทอดครับ อันนี้ก็ว่า อันนี้ขี้คร้านปรุงครับพี่น้องครับขี้คร้านปรุง ผมก็เลยบ่แจะปีก ธรรมดาครับ เอามีดสับ ไอ้ ขามันออกแล้วก็แจะปีกไว้แล้วก็หมักครับเอารสดีเอาผงชูรสเอาเกลือน้ำปลา ซอสหยังหมักไว้เอาพริกผงใส่น้อยหมักไว้จักชั่วโมงจึงมา ทอดครับแห้งแต่แซ่บแต่นี่คือทอดแล้วก็เอาซอสโรยโรยเลยครับพี่น้อง ครับ อยากกินมากินเด้อพี่น้องเด้อครับแมงคามช่วงนี้หลาย สิพาไปเอาครับผู้ใดอยากได้ ผมมากินแนวสิล่ะ ตัวมึงกินบ่ตัว มึงกินมันบ่ ครับเดี๋ยวจะให้บ่ตัวมันกิน นี่ กินบ่นี่ บักห่าเว้ยเนาะวันนั้นผมส่งสิอยากเลยเอานี่ไหม บ่กินครับหมอนี่ ให้มันบักล่าไม่กินครับ บักนั้นกินหมด ว่านี่มันจะมากินปลาหมึก มากินปลาหมึกแล้วก็ กินตับครับ ตับไก่ ไตก็บ่กินครับกินแต่ตับ ผมไปซื้อมาเทละโล แล้วก็ เรียกไตออกมาทอดมาปิ้งกินส่วนตับก็ให้หมากิน <laughs> ตั้งเดียวมันกินดีกว่าคน ครับพี่น้อง ครับ ช่วงนี้ก็ ปลายฝนต้นหนาวแล้วพี่น้องครับรักษาสุขภาพด้วยครับเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ช่วงสีหนาวเดี๋ยวก็ฝนลงครับเมื่อวานก็ฝนตก ครับไปจับปลาบืนได้หลายเติบอยู่ครับปลาคอ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาบอกเล่นน้ำซื่อครับเอาเล่นน้ำกันเนาะ ก็